สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda นะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์สิ้นเดือนนะ มาเตรียมตัวส่งมอบรถ 1 คันนะครับ Mazda 2 1.3 รุ่น C 4 ประตูสีแพลตตินัมควอตซ์นะครับ คันนี้ตกแต่งอุปกรณ์จัดเต็มนะ ชุดแต่งเบาะหนังนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่ารถคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถของน้องยีนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda 2 1.3 รุ่น C 4 ประตูสีแพลตตินัมควอตซ์นะครับ ราคาตัวรถ 599,000 บาทนะครับ เป็นในรุ่น 4 ประตูไม่มีเพิ่มค่าสีนะ สีนี้เป็นสีแพลตตินัมควอตซ์นะครับ ก็เป็นรถของน้องยีนนะครับ เดี๋ยวน้องยีนจะมารับรถในวันนี้นะครับ ตอนนี้ตัวรถดำเนินการเรียบร้อยนะ ติดอุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ ตรวจเช็คการทำงานทุกอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของภายนอกเนี่ยคันนี้ก็จะมีติดตั้งชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นของ X-Theme นะครับ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ สี Platinum Quartz ติดตั้งชุดแต่ง X-Theme นะครับ ลงตัวสวยมากเลยทีเดียวนะฮะ รุ่น C เนี่ยเราจะได้ล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ มาจากโรงงานเลย ออปชันค่อนข้างครบเลยนะครับ ที่เป็นออปชันหลักๆนะครับ นี่เป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่ง X-Theme นะครับ จะประมาณนี้ คันนี้ก็จะมีติดตั้งชุดแต่งให้รอบคันนะครับ ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน นี่ตัดเส้นสีแดงนะครับ เป็นเอกลักษณ์จากทาง X-Theme นะครับ ตัวปัดน้ำฝนนะครับ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้นะครับ เราสามารถตั้งเป็นโหมดออโต้เนี่ย ตัวระบบจะปัดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นสเกิร์ตทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัดเส้นสีแดงด้วยนะครับ สวยงาม ใส่แล้วดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ตัวชุดแต่งจะเป็นท่อคู่นะครับ ท่อจริงเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ เป็นท่อเพื่อความสวยงาม นี่ท่อจริงจะอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใด ประกันครบๆนะครับ กล้องหลังนะครับ มีมาให้เลยนะ จากโรงงานนะครับ ไม่ได้ไปติดเพิ่มนะครับ มาดูภายนอกกันครับว่าคันนี้เนี่ยมีติดอะไรบ้างนะ นอกจากชุดแต่งก็จะมีเป็นคิ้วกันสาดนะครับ ของแท้ 4 ชิ้นนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตัวของแท้สังเกตง่ายๆ จะมีกิ๊บล็อกทางด้านในตรงนี้นะฮะ เวลาที่ใช้งานเนี่ยมันจะแน่นนะครับ เดี๋ยวพาดู ด้านในนิดนึงนะครับ ตรงประตูเนี่ยจะมีระบบ Smart Keyless นะครับ อันนี้เป็นสเปคจากตัวรถอยู่แล้ว มาในส่วนของภายในนะครับ คันนี้เนี่ยรุ่น C เนี่ยเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับ สีที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีน้ำตาลนะ แต่ว่าดูในวิดีโอเนี่ยอาจจะออกส้มๆนิดๆ มันเป็นน้ำตาลเบอร์แบบสว่างๆนะครับ อันนี้คือ คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ น้องยีนแบบว่าอยากได้สีแบบนี้ สามารถเลือกได้นะครับ นี่ ตัวเบาะหนังเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยนนะครับ จากเบาะผ้าเนี่ยก็ได้ในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ ที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะ เวลาที่เราทำน้ำหกนะครับ เราสามารถใช้ผ้าธรรมดาๆนี่แหละ เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ นี่และนี่จะเป็นในส่วนของภายในนะครับของรุ่น C นี่นะฮะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตรงนี้นะ multifunction ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่เราก็จะมีเป็นเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายวางสายนะครับ ตัวระบบไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นี่เราสามารถปรับเป็นโหมด auto ได้เลยตรงนี้นะครับ ก็เวลาที่ขับเข้าห้างหรือว่าตกกลางคืนเนี่ยไฟจะเปิดปิดให้เองนะครับ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ 2 ระบบนะครับ เป็น auto manual เราสามารถปรับเป็นโหมด manual ได้นะครับ นี่ แอร์อัตโนมัติมาให้นะครับ ตัวหน้าจอจะเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย ในรุ่น C เนี่ยจะใช้งานได้แบบเสียบสาย นี่นะฮะ ถ้าในรุ่น C นะครับ หน้าจอจะใช้งาน Apple CarPlay กับ Android ได้ แต่ว่าจะเป็นเสียบสายนะครับ Push Start มีมาให้ วัสดุตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ เป็นดำเงาด้วยนะครับ นี่ ก็แตกต่างจากรุ่น SL ถ้า SL จะเป็นหนังสีดำ เดี๋ยวกด Start นิดนึงนะครับ Push Start จะอยู่ด้านนี้นะครับ Start รถเรียบร้อยนะครับ นี่ให้เพื่อนดูตัวบริเวณหน้าปัดนะครับ ในรุ่น C ก็จะประมาณนี้นะ หน้าจอนะครับตั้งค่าการทำงานต่างๆเรียบร้อยนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมง เดี๋ยวน้องยีนเนี่ยจะมารับรถประมาณ 11 โมงนะครับ คันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะสำหรับใครที่กำลังเล็ง Mazda 2 รุ่น C ราคาประหยัดประหยัดคันนี้นะครับ ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆสามารถปรับ แอร์เนี่ยโซนแอร์ตรงนี้ได้เลยนะ ตั้งเป็น auto ไว้นะครับ นี่แล้วเราก็มาปรับอุณหภูมินะครับ ที่ปุ่มซ้ายมือ 25 องศานะครับ 20 ก็สามารถปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ทางด้านล่างมี USB นะครับ เป็นพอร์ต Apple CarPlay ด้วยที่เป็นรูปโทรศัพท์ทางด้านบน 2 พอร์ตนะครับ ให้เราใช้งานได้ Wireless Charge ไม่มีนะครับในรุ่น C นะครับ ในส่วนของงานเบาะนะครับ มีรับประกันให้ 1 ปีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ติดตั้งให้จากศูนย์เลย นะรุ่น C ก็เครื่องยนต์ 1.3 นะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกันทั้งหมดในรุ่นเบนซินนะครับ 4 สูบ เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด ตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ การใช้งานในเมืองคล่องตัวนะครับ มีในรุ่น 4 ประตูแล้วก็ 5 ประตูนะครับ ราคาเท่ากันนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะในแถวที่ 2 กันนิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นเบาะหลังนะครับ ในรุ่น Mazda 2 4 ประตูนะ ในรุ่น C นะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนเบาะรอบคันนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย รวมไปถึงแผงประตูด้านข้างด้วย บริเวณความกว้างประมาณนี้นะ ไซซิ่งเนี่ยจะไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันปกตินะครับ สูง 170 175 สามารถนั่งได้ ยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็นั่งได้สบายๆเลยนะครับ นี่ ตัวเบาะนะครับเรามีเดินตะเข็บนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มด้วยนี่ ให้ดู detail นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีตัดเส้นสายนะครับ ให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มาประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดู ที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะ ใต้โลโก้ Mazda นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเปิดได้เลย เวลาที่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่เก็บของได้เยอะมากครับ ตัวเบาะจะแบ่งพับเป็น 60-40 นะครับ ซึ่งเราสามารถดึงพับเบาะบริเวณปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ ดึงแล้วก็เข้าไปดันเบาะที่ด้านในนะครับ ได้ทั้งสองฝั่ง เป็นแบบ 60-40 นะครับ ถ้าเกิดว่ามา 3 ท่านสามารถเลือกพับฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้นะครับ ด้านท้ายนะครับจะมีเป็นถาดท้ายแถมให้นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะ เดี๋ยวเราจะแกะห่อให้ทีหนึ่งก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นอัปเดตก่อนส่งมอบอีก1คันนะนำแนวทางการแต่งนะครับของ Mazda 2 รุ่น C 4 ประตู สีแพลตตินัมควอดซ์เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจ Mazda สามารถปรึกษาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทักมาใน Inbox Fanpage หรือแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะ ตอนนี้นะครับในส่วนของแคมเปญ Mazda 2 เนี่ยมีโปรโมชั่นฟรี Mazda Care 5 ปี 100,000 กิโลเมตรด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ เป็นโปรแกรมบำรุงรักษาเช็คระยะนะครับ 5 ปีเลย เราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเครื่องค่าแรงค่าอะไรเลยนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะฮะจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ